สวัสดีครับ พบกับพ่อ 2 ใบ ซาแนลครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ ผู้ปกครองกับนักกีฬาที่มาแข่งขันเทควันโดครับ ที่มีการแข่งขันกันแต่ละครั้งนะครับนี่ครับบรรยากาศรถลานจอดรถนะครับ ที่หน้าสนามกีฬา มหาลัยราชภัฏศรีสะเกษครับ ผู้ปกครองก็จะมาจอดรถพาเด็กครับ
ลูกเอาไปละ
ฮะ
ลูกเอาไปเรียนไปละ
นี่พ่อสิงห์ <laughs> นี่ก็จะพาเด็กมาชั่งน้ำหนักก่อนนะครับนี่ครับ วันนี้เป็นวันชั่งน้ำหนักพรุ่งนี้เป็นวันแข่งจริงครับสำหรับเทควันโดครับเนี่ยครับวันนี้ผมก็พาลูกๆมาแข่งครับ มาชั่งน้ำหนักมาจากหนองคายนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศวันแรกครับ ที่เด็กๆมาชั่งน้ำหนักนะครับกว่าจะมาถึงสายดำสายแดงโอ้นานนะครับ กว่าจะเรียนกว่าจะได้สายลูกผมเรียนตั้งแต่อนุบาลครับ ตั้งแต่ป.1 ตอนนี้เรียนอยู่ม.1 ม.2 นี่ครับเดี๋ยวจะพามาชมนะครับนี่นะครับ หน้าอาคาร เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ นักกีฬาจะมารอชั่งน้ำหนักครับ ผู้ปกครองหลาย ๆ จังหวัดก็จะมารวมตัวกันที่นี่ครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ของเรานะครับ อันนี้เป็นผู้ปกครองยิม มีหนองคายนะครับ มีหลาย ๆ จังหวัดครับ บรรยากาศครับ เป็นเด็กที่มารอชั่งน้ำหนักครับ นี่ผู้ปกครองของยิมหนองคายแล้วนะครับ เอ้า สวัสดี สวัสดีพี่น้องแฟนเพจหน่อยแล้วโอ้นี่ยิมหนองคายครับตัวนี้ยิมหนองคายนะครับ ผู้ปกครองยิมหนองคายนะครับเฮ้นี่ครับ ก็มีหลากหลายจังหวัดครับ เดี๋ยวพาไปชมครับนี่นะครับบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ วันแข่งจริงครับ เดี๋ยวพ่อ 2 ใบจะถ่ายทอดสดให้ชมนะครับสำหรับการแข่งขันเทควันโดครับหน้าหอประชุมกีฬา มหาลัยราชภัฏศรีสะเกษครับนะครับพรุ่งนี้ครับรอชมครับ สวัสดีครับ มารอชั่งน้ำหนักก็จะมาซ้อมร่วมครับ ร่วมหลายๆทีมรวมกัน เป็นทีมมิตรภาพครับส่วนมากเป็น พี่น้อง จังหวัดใกล้ๆกันนี่แหละครับ ขอนแก่นหนองคายอุดร ส่วนมากเราก็เป็นมิตรภาพทีม พี่น้องกันครับแต่เข้ามาร่วมกันแข่งขันเราก็คือ เป็นคู่ต่อสู้ ทุกคนลงสนาม เป็นศัตรูเป็นคู่ต่อสู้กันหมดครับ แต่เวลาออกจากสนามแล้วนี่เด็กๆก็เป็นเพื่อนกันนะครับ สำหรับการกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ เนี่ยครับวันซ้อมนะครับวันชั่งน้ำหนักครับจะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับผม